เป็นอภิสิทธิ์ของประเทศไทยที่จะพาประเทศไทยรุ่งเรืองในะ สวัสดีครับนายแพทย์สมนุสศิริพานทองนะครับเป็นที่ปรึกษาทางการแพทย์ของกัญชรักษะคลินิกซึ่งเป็นคลินิกภาคเอกชนรายแรกนะครับที่เราเปิดเป็นคลินิกกัญชาทางการแพทย์โดยนํากัญชาที่ถูกต้องตามกฎหมายมาจากทางวิสาหกิจชุมชนที่ปลูกกัญชาร่วมกับทางมหาวิทยาลัยและเราขึ้นทะเบียนโดยที่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการระยาให้เป็นผู้จําหน่ายยาสติประเภทที่5ก็คือกัญชาทางการแพทย์ได้เรามีผู้เชี่ยวชาญประจําเป็นแพทย์ปัจจุบันนะครับการเปิดกัญชาทางการแพทย์นั้นครับเป็นสิ่งที่มีความจําเป็นมาก เนื่องจากปัจจุบันนี้เราก็เห็นเลยนะครับว่าเมื่อเกิดโรคระบาดใหม่ขึ้นมาอย่างเช่นโควิด -19 เนี่ยประเทศที่เป็นผู้นําแม้แต่ประเทศเขาเองก็ยังทุรักทุเลอยู่เลยนะครับในการที่จะสู้กับโรคต่างๆนะครับรวมทั้งสังคมผู้สูงวัยที่มากขึ้นป่วยด้วยมะเร็งเบาหวานปาดกิสบอัลไซเมอร์ซึ่งสิ่งเหล่านี้นี่ปรากฏว่าการใช้ยาแผนปัจจุบันเนี่ยถึงทางตันแลวนะครับแต่ว่าสมุนไพรที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับก็คือกัญชา กัญชงกระท่อมหรือว่าแม้แต่เห็ดเมาใบาโคคาหรือฝิ่นนี้เป็นพืชสมุนไพรซึ่งอยู่ในนาคโทติลิสของสหประชาชาติประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในเอเชียนะครับในประชากร4 0 0 0ล้านคนเท่านั้นซึ่งรัฐบาลไทยได้แก้กฎหมายตามหลักเกณฑ์ของสหประชาชาติทําให้แพ,ทย,แพท,ยแท,ทย์แพทย์แผนไทยแพทย์แผนประยุ ทันตแพทย์เภสัชกรรมแพทย์คินบ้านและสัตวแพทย์เนี่ยสามารถได้รับอภิสิทธิ์เป็นผู้ประกอบวิชาชีพประเทศเดียวในเอเชียเลยนะครับที่สามารถสั่งยาวิเศษนีได้ <S <S แต่ว่าการสั่งยานั้นต้องเป็นไปนตามมาตรฐาน2อ,อย่างนะครับอันที่1ก็คือมาตรฐานเรื่องการควบคุมนักโทษติดหักของ NCB หรือสาระราชาติ อันที่2นะครับจะต้องเป็นไปนตามระเบียบ iso 17025ซึ่งเป็นมาตรฐานนานาชาติที่จะใช้กัญชานะครับวันนี้เป็นโอกาสดีแล้วนะครับว่าประเทศไทยเมื่อเสร็จสิ้นโควิดแล้วเนี่ยเราจะฟื้นด้วยอะไรสังคมต้องเปลี่ยนใหม่นะครับว่าการลงทุนที่สําคัญที่สุดก็คือการลงทุนด้านสุขภาพและสุขภาพท่านจะดีได้สำหรับโรคสมัยใหม่นั้นถ้าชันเชื่อว่ายาในปัจจุบันหรือวัคซีนจะแก้ปัญหาได้ทุกคนก็ยอมรับแล้วว่า เราต้องอยู่กับโควิดอีกอาจจะหลายๆปีรวมทั้งวัคซีนก็ไม่ได้ช่วยป้องกันโรคนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นโรคแล้วท่านอาจจะไม่เสียชีวิตเพราะมีภูมิต้านทานแต่เชื่อไหมครับว่าวัฒนธรรมประเทศไทยซึ่งเรารู้จากวิธีใช้กัญชาใช้กระท่อมมาตั้งแต่300ปีที่แล้วเรารู้ว่าจะทําอย่างไรที่จะเกิดประโยชน์และเราเชื่อว่าคําตอบที่จะท้าทายวงการแพทย์ตะวันตกก็คือการเป็นคลินิกกัญชาและกระท่อมทางการแพทย์ก็เลยเชิญชวนทุกท่านนะครับ ซึ่งท่านเป็นผู้ได้รับอภิสิทธิ์ชนท่านเป็นอภิสิทธิ์ของประเทศไทยที่จะพาประเทศไทยรุ่งเรืองนะครับเพราะฉะนั้นอย่าอยู่เฉยๆและหวังว่าจะมีคนทำอะไรให้ประเทศไทยดีขึ้นเพราะคนที่จะทำให้ดีขึ้นก็คือท่านเองครับ